สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน ในช่วงวันหยุดก็ไปหาทำการบ้านหุ้น เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET Index กันก่อน SET Index ประจำวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,176.36 จุด ปิดบวกไปเล็กน้อย 2.99 จุด คิดเป็นบวก 0.25% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 34,683.81 ล้านบาท เปิดตลาดมาเซ็ตก็อยู่ในโซนสีเขียวเลยนะครับ พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,184.86 จุด ในช่วงบ่ายมีแวบๆหลุดมาสีแดงนิดนึง ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 1,173.54 จุด แล้วก็ไปปิดตลาดที่ 1,176.36 จุด สรุปเบ็ดเสร็จก็บวกไป 2.99 จุด ก็ถือว่าอาการดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ได้กราฟเซ็ตปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง แต่ก็ยืนราคาเหนือกว่าวันพฤหัสบดี แนวต้านในสัปดาห์หน้ายังคงอยู่ที่ 1,200 จุด แนวรับก็คงเดิมนะครับ 1,157 จุด นักลงทุนต่างประเทศยังคงซื้อนะครับ ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเล็กน้อย สถาบันและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศเป็นฝ่ายขายสรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการไปเมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 ต่างชาติซื้อ 1,737.79 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 10.42 ล้านบาท กองทุนขาย 1,236.72 ล้านบาท และรายย่อยนักลงทุนภายในประเทศขาย 511.48 ล้านบาท กองทุนและต่างชาติเป็นฝ่าย short TFEX โดยกองทุนขาย 531 สัญญาต่างชาติขาย 44 สัญญา นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศเป็นฝ่าย long ซื้อสุทธิ 575 สัญญา ในภาพรวมก็มีการซื้อขายผ่าน program trading 47.80% หุ้นส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งซื้อนะครับ มีหุ้นที่ถูกขายออกมาเพียงตัวเดียว ได้แก่หุ้น TLI ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด เกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น KBank ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาคงที่อยู่ที่ 164 บาท มูลค่าซื้อขาย 3,272 ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ก็ได้แก่หุ้น OSP บริษัทโอสถสภา ซื้อขายกันที่ 822 ล้านบาท OSP ปิดราคาบวกไป 11% เด้งขึ้นมา 1 บาท 80 สตางค์ยืนราคาที่ 17 บาท รองลงมาได้แก่ AWC ปิดบวกไป 6% เด้งขึ้นมา 13 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 2 บาท มูลค่าซื้อขาย 319 ล้านบาท หุ้น BA ปิดบวกไป 5% เด้งขึ้นมา 70 สตางค์ยืนราคาที่ 13 บาท 80 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 99 ล้านบาท หุ้นที่ปิดราคาเป็นบวกมากที่สุด ได้แก่ 24 Con and Supply บวกไป 24% เกือบทำ ceiling นะครับ ในช่วงท้ายตลาดรูดลงมานิดหน่อย บวกไปเพียง 20 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 2 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 37 ล้านบาท หุ้นมาเตอร์ IPO น้องใหม่ก็บวก 14% เด้งขึ้นมา 14 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 10 สตางค์ซีฟาร์มบวกไป 9 สตางค์ยืนราคาที่ 84 สตางค์ไฮโดรบวกไป 17 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 60 สตางค์ส่วนหุ้น TKC และ AIT ก็มีข่าวดีทั้งคู่ ราคาปิดในเชิงบวก โดยหุ้น TKC จะทำ Tender Offer ซื้อหุ้น AIT เมื่อวันศุกร์ TKC ปิดบวกไป 90 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 10 บาท AIT บวกไป 36 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 4 บาท 66 สตางค์ AIT นี่พุ่งแรงนะครับ มูลค่าซื้อขาย 67 ล้านบาท ในช่วงนี้เราก็จะไปส่องหุ้นที่น่าสนใจนะครับ หุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 สำหรับใน part นี้ก็จะเป็น part ที่ 2 ได้คัดเลือกหุ้น 5 ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น AS AWC PIN PLANB และ JTS หุ้น AS Asphere Innovations AS ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ปรับฐานลงมาต่ำสุดในช่วงภาษีทรัมป์ซึ่งมีการประกาศสงครามการค้า ประกาศภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs ราคาต่ำสุดอยู่ที่1บาท90 สตางค์แต่ก็ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ภายในเดือนเดียวสามารถกลับตัวพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน2บาท84 สตางค์แต่ก็ลงมาพักตัวลึก ปัจจุบันกำลัง rebound ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น จากภาพกราฟหุ้น AS ใน Time Frame Day นะครับ หุ้น AS ลงมาพักตัวที่2บาท6สตางค์เมื่อวันศุกร์หุ้นเปิดราคาที่2บาท18 สตางค์แล้ววิ่งทะลุแนวต้าน2บาท54 สตางค์ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ2บาท60 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดมีแรงขายกดทับเทลงมา ปิดที่ราคา2บาท32 สตางค์ทรงกราฟเป็นแบบนี้ก็สามารถเล่นเทรดเก็งกำไรได้นะครับ แนวรับแรกอยู่ที่2บาท26 สตางค์ส่วนแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดลงมา ก็คือ2บาท6สตางค์ถ้าหลุดลงมาก็ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss แล้วลงมารับที่ราคา1บาท90 สตางค์ถ้ายังหลุดลงไปอีกก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องถอนสมอออกมาดูห่างๆ ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่2บาท54 สตางค์แนวต้านถัดไปคือ2บาท60 สตางค์ถ้าผ่านไปได้ก็มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน2บาท84 สตางค์หุ้นตัวถัดไป AWC Asset World Corporation หุ้น AWC ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาลงมาต่ำสุด เปิดกระโดดลงมาเลยนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่2บาท6สตางค์จากนั้น rebound พยายามกลับตัวขึ้นไปชนแนวต้าน2บาท26สตางค์พุ่งทะลุขึ้นไปได้แล้วด้วย แต่ไม่สามารถไปปิด gap ได้ ถอยกลับลงมาพักที่2บาท12สตางค์แล้วก็มีความพยายามหลายครั้งที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน2บาท26สตางค์ไม่สามารถผ่านไปได้ สุดท้ายลงมาพักลึกสุดทำราคา new low ที่1บาท87สตางค์เมื่อวันศุกร์หุ้น AWC ดีดตัวแรง เปิดที่ราคา1บาท88สตางค์พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่2บาท2สตางค์ในช่วงท้ายตลาด ถอยลงมา 1 ช่อง ยืนที่ราคา 2 บาทพอดี ก็สามารถเล่นเทรดเก็งกำไรได้นะครับ ราคาหุ้นขึ้นไปจ่อแนวต้าน2บาท6สตางค์ถ้าผ่านไปได้ก็มีแนวต้าน2บาท12สตางค์และ2บาท26สตางค์ถ้าขึ้นไปยืนเหนือ2บาท26สตางค์ได้ ก็มีลุ้นกลับตัวนะครับ โดยมีแนวต้านด้านบนที่เป็นแนวต้านสำคัญ บริเวณ2บาท84สตางค์ถ้าผ่าน2บาท84สตางค์ไปได้ จะยืนยัน confirm กลับเป็นขาขึ้น หุ้นตัวถัดไปหุ้น PIN ปิ่นทอง Industrial Park ในช่วงภาษีทรัมป์ปิ่นทองลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่5บาท50สตางค์จากนั้นก็ทำทรง V-shape rebound กลับตัวขึ้นไป ชนแนวต้าน6บาท90สตางค์จากนั้นราคาหุ้นก็เปิด gap กระโดดลง เนื่องจากมีการขึ้นเครื่องหมาย XD แต่มี dilution effect ร่วงยาวลงมาเลยนะครับ ต่อเนื่องด้วยการประกาศงบไตรมาสที่ 1 ของปี 2568 บริษัทมีกำไรแต่กำไรลดลง หุ้นเปิด gap กระโดดลงมา เปิดราคาที่ 4 บาท ยังดีนะครับ มีแรงซื้อคืน พุ่งสวนขึ้นไปด้านบน และในสัปดาห์ที่แล้วก็ค่อยๆขยับราคาขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์หุ้นเปิดที่ราคา 4 บาท 74 สตางค์ขึ้นไปอยู่ในโซน 5 บาททำไฮสูงสุดได้ที่ 5 บาท 10 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดย่อมา 1 ช่อง ปิดที่ราคา 5 บาท 5 สตางค์ในสัปดาห์ถัดไปก็คาดว่าจะขึ้นไปปิด gap ด้านบนนี้ได้ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่ 5 บาท 50 สตางค์แนวต้านถัดไป 5 บาท 90 สตางค์และแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ 6 บาท 10 สตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านบริเวณ gap ด้านล่าง ในช่วงที่มีการขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วราคา dilute ลงมา ถ้าขึ้นไปปิด gap ด้านบนได้ แนวต้านสำคัญก็จะอยู่ที่6บาท 90 สตางค์ส่วนแนวรับที่ไม่ควรหลุดลงมา Stop Loss ใช้แนวรับที่ราคาเปิดเมื่อวันศุกร์บริเวณ4บาท 74 สตางค์ถ้าหลุดลงมาก็มารอรับด้านล่างนะครับ บริเวณ 4 บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้น PLANB PlanB Media ในช่วงภาษีทรัมป์หุ้น PlanB ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 4 บาท 68 สตางค์มีความพยายามกลับตัว V-shape เด้งขึ้นไปชนแนวต้าน 5 บาท 70 สตางค์แล้วลงมาพักตัวที่บริเวณ 5 บาท เด้งกลับขึ้นไปอีกครั้ง คราวนี้ไปไม่ถึงแนวต้าน 5 บาท 70 สตางค์แล้วถอยยาวลงมาเลย ลงมาปรับฐานใหม่อยู่ที่ 4 บาท 8 สตางค์จากนั้นกลับตัว V-shape อีกครั้ง ขึ้นไปชนแนวต้าน 5 บาท 25 สตางค์แล้วลงมาพักตัว โดยเมื่อวันศุกร์หุ้น PlanB เปิดที่ราคา 4 บาท 88 สตางค์แล้วพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 15 สตางค์แล้วก็ปิดราคาที่ไฮเลยนะครับ PlanB ก็มีข่าวเกี่ยวกับการเข้าไปเป็นพันธมิตรกับหุ้นแจ๊สและโมโน เกี่ยวกับการบริหารจัดการถ่ายทอดลิขสิทธิ์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ FA คัพของอังกฤษ การเล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านแรก 5 บาท 25 สตางค์แนวต้านถัดไป 5 บาท 30 สตางค์ถ้าผ่านไปได้ก็มีแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 5 บาท 70 สตางค์แนวรับที่เป็นจุด stop loss อยู่ที่ 4 บาท 68 สตางค์ถ้าร่วงลงมาก็มารอที่ 4 บาท 8 สตางค์นะครับ หุ้นตัวสุดท้ายสำหรับชุดนี้ หุ้น JTS Jasmine Technology Solution ก็เช่นเดียวกับหุ้นหลายๆตัวนะครับ ลงมาปรับฐานในช่วงภาษีทรัมป์ JTS ก็ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 22 บาท 10 สตางค์แล้วก็รีบเด้งกลับตัว ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 47 บาท 25 สตางค์จากนั้นก็ลงมาพักตัวอยู่ที่บริเวณ 37 บาท 50 สตางค์เมื่อวันพฤหัสบดี หุ้นพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน 43 บาท 75 สตางค์ยังไม่สามารถผ่านไปได้ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดีดขึ้นไปใหม่ทำราคาสูงสุดไว้ที่ 42 บาท 25 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมา 1 ช่อง ปิดที่ราคา 42 บาท เล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ ราคาหุ้นจ่อแนวต้านแล้ว แนวต้านแรกอยู่ที่ 42 บาท 50 สตางค์แนวต้านถัดไป 43 บาท 75 สตางค์ถ้าผ่านไปได้มีแนวต้านด้านบน บริเวณ 46 บาท 75 สตางค์และ 47 บาท 25 สตางค์ส่วนแนวรับมี 2 แนวนะครับ แนวแรกอยู่ที่ 39 บาท แนวที่ 2 37 บาท 50 สตางค์ถ้าหลุด 37 บาท 50 สตางค์ก็ stop loss ออกมาก่อนนะครับ แล้วมารอลึกๆด้านล่าง บริเวณ 22 บาท 10 สตางค์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการส่องหุ้นที่จะใช้สำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ไปเที่ยวกัน กลับมาก็อย่าลืมทำการบ้านหุ้น ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ